สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมก็จะมาปลดล็อกตะเกียงกันต่อใน chapter สามกันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ใน chapter นี้ครับภารกิจอาจจะมากกว่าด่านก่อนๆเลยนะครับลุยกันเลยครับ ระดับ Nightmare จัดไปครับ เกมแล้วนะครับ ในด่านนี้ครับเนื้อเรื่องจะต่อกันก็คือว่าตัวละครคุณผู้ชมนั้นได้ร่วงลงมาจากด้านบนครับ ไม่มีการตอบรับครับ เขาก็เหมือนแบบว่า มีใครอยู่ไหมอะไรประมาณนี้ เริ่มกันเลยนะครับ ภารกิจในด่านนี้ครับให้ตามหาไอเทมคำสาปสิบแปด ชิ้นครับผม ในระหว่างการหาไอเทมนะครับ จะต้องหยิบ gem ไปด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นแบบว่าไอเทมเสริมครับ จะต้องไปวางให้ครบ ประตูลับจะเปิด ช่วงแรกครับให้คุณผู้ชมมาทางขวาก่อนเลยนะครับ เริ่มเกมมาหันขวาจะมีแบบว่าสะพานให้ข้ามมุมนี้มุมเดียวเท่านั้นแล้วกลับที่เดิมได้เลย เนี่ยครับ เริ่มเกมมาเลี้ยวขวาไปนะครับ จากนั้นใน step ผมครับก็จะเบี่ยงขวาไปเรื่อยๆครับ เสียงเท้าอาจจะดังหน่อยนะ ตามทางเลยครับ อันที่สองครับ แล้วก็มาถึงอันที่สามนะครับ อันนี้อย่าเพิ่งเก็บนะครับ ให้คุณผู้ชมไปทางซ้ายก่อน เบี่ยงมาเรื่อยๆครับ อันนี้เหมือนแบบว่าเป็นเป็นมุมยากนะครับ มุมทางตัน ผมก็จะมาเคลียร์ก่อนละกัน หยิบมาเลยนะครับปึ๊บ จากนั้นกลับทางเดิม ทางเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็เบี่ยงขวาแทน ก็จะมาเจอไอเทมคำสาปนะครับ ที่ผมได้แลนด์มาร์คทิ้งไว้ ทำการหยิบแล้วก็ไปทางซ้ายต่อ ข้ามสะพานไม้ไปนะครับ นี่ครับ gem อันที่สองจะเป็นสีเหลือง แล้วก็ขยับซ้ายครับ จะมีสะพานไปต่อ เมื่อมาถึงตรงนี้ให้ไปขวาครับ จะมีไอเทมให้เก็บเป็นชิ้นต่อไปครับ แล้วก็ทำการเบี่ยงขวาตรงไปเรื่อยๆ ก็จะมีสะพานอยู่ข้างหน้า ในด่านนี้ครับ ก็จะใช้เวลาประมาณในการค้นหาเกือบ ห้า นาทีเลยทีเดียวครับ
Oh no!
เสร็จแล้วก็เบี่ยงขวาไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเบี่ยงผิดก็จะไปมุมอื่นครับ ตรงนี้จะเป็นเสี่ยงๆนิดนึงครับ มันจะมีสองแยก นี่ก็เบี่ยงตามทางเลยนะครับ ตรงนี้จะยาวหน่อยครับ วิ่งไปสะพานหนึ่งก็จะมีสะพานไม้ให้คุณผู้ชมข้ามไปต่อ นี่ครับเป็นมุมนี้ แล้วก็ชิ้นที่เก้านะครับ ไอเทมคำสาปปึ๊บ แล้วก็ตรงไปอีกครับ ก็จะเป็นสะพานให้ข้ามไป อันนี้ก็จะบรรจบแล้วนะครับ เป็นแบบว่าจุดแรกนะครับ บรรจบกันก็จะเป็นทางออก อันที่สิบครับผม เมื่อหยิบเสร็จนะครับ ให้คุณผู้ชมเบี่ยงซ้ายนะครับ ก็จะมีสะพานไม้ให้ไป ตรงนี้อาจจะต้องจำเส้นทางนิดนึงนะครับ ไปเลี้ยวขวานะครับ ให้เลี้ยวขวาก่อน ถ้าตรงไปก็จะเป็นทางที่คุณผู้ชมเดินเก็บมาเลยครับ ก็จะมาเจอไอเทมคำสาปชิ้นที่สิบเอ็ด เมื่อหยิบเสร็จครับ ให้ตรงไปต่อครับ ตรงไปครับก็จะมีเจมชิ้นที่สามให้คุณผู้ชมได้เก็บกัน เมื่อหยิบเสร็จนะครับให้โฟกัสประมาณมุมนี้เราวิ่งตรงไปนะครับ กับประมาณเอานะครับก็จะมีไอเทมคำสาปที่อยู่มุมนี้ หยิบเสร็จแล้วครับให้คุณผู้ชมวิ่งถอยหลังนะครับแนะนำการหลงได้แล้วก็วกกลับมานะครับก็จะกลับมามุมเดิมแล้วก็โฟกัสมุมตรงนี้นะครับวิ่งไปต่อครับผม ก็จะมีไอเทมให้เก็บกันนะครับนี่ครับแถวๆนี้ หยิบเสร็จปุ๊บทำการเบี่ยงซ้ายเลยครับจะมีสะพานไม้ให้ข้ามทางด้านหน้าแล้วก็เจมอันสุดท้าย แล้วก็ออกซ้ายก่อนนะครับ ก็จะมีไอเทมชิ้นที่สิบสี่เก็บเสร็จแล้วก็วกกลับที่เดิมครับเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมตรงไปก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับ ในจุดเริ่มต้นจะมีจุดสตาร์ทก็คือทางซ้ายแล้วก็ทางขวาครับ แล้วก็มาเก็บอันนี้นะครับอันที่สิบห้า แล้วก็ค่อยๆเบี่ยงครับก็ไปทางซ้ายเลยครับดูสะพานดีๆนะ ตรงไปเรื่อยๆ อันที่สิบหกครับ ค่อยๆดูนะครับเบี่ยงขวาเช็คดีๆจะมีสะพานให้ข้ามไปต่อ โอเคครับแล้วก็ไอเทมชิ้นที่สิบเจ็ดครับผม ฟึบ ครบ ข้ามสะพานไปครับก็จะมาบรรจบทางออกเหมือนเดิมครับก็จะเป็นอีกคนละฝั่งหนึ่ง แล้วก็ทำการวางเจมได้เลยครับ ตามสี ครบแล้วนะครับก็จะอยู่ในนี้ครับอันสุดท้าย เป็นการจบภารกิจในด่านนี้นะครับ แต่ต่อมานะครับในด่านนี้ครับก็จะมีภารกิจก็คือการจุดเทียนให้ครบสามรอบนะครับ ก็จะมีตัวปีศาจคอยป้องกันการทำภารกิจของเรานะครับอาจจะต้องระวังเลย อันนี้คุณผู้ชมอาจจะต้องใช้ความกล้านิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้เคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วนะครับในแต่ละรอบ แต่ในจังหวะที่แบบว่าตัวศัตรูล็อกเนี่ยครับคุณผู้ชมสามารถที่จะจูได้ครับเพราะว่าตัวละครจะวิ่งช้าลงมากครับ เริ่มกันเลยนะครับต้องมาตีคองครับรอบแรกรีบไปขวาเลยครับจุดอันนี้ก่อน นี่ก็นี้ก็ลักไก่ไปอันนึงเนาะเนี่ยครับซูมตัวละครจะเคลื่อนที่ช้านะครับ ก็ไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆนี่น่าจะซูมครับไม่เป็นไร ก็วงมาเลยครับ หามุมจุกดีๆผมคิดว่าไม่น่าทันครับผมเคยลองมาแล้ว เอาแบบเซฟๆแล้วกันไปด้านในเนาะ จุดตรงจุดเริ่มต้น ไม่ทันครับเกือบเกือบไม่ แต่มันจะไม่ทันครับ น่าเจออันในสุดนะครับ ดูมุมนี้ก็ได้ ด้านใน ซูมซูม คือมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะตรงนั้น step นี้โอเคเลยครับแนะนำให้ไป step ทางซ้ายนะครับจะได้จุดในสุดได้ ซูมซูมเห็นปะครับ ถ้าไปจุดอื่นมันดูเสี่ยงนะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะวกกลับมาหรือเปล่า โอเคครับไปขวาตรงนี้จุดทันครับ อาจจะต้องไปเป็นนิดนึง ครบรอบแรกครับจะมีเสียงเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เป็นเอฟเฟกต์แบบ ดังๆขึ้นมารอบสองนะครับ อันนี้ก็รอให้ศัตรูมาก่อนนะครับมุมนี้โอเคเร็วขึ้นแล้ว วนครับ จุดได้ครับตรงนี้ ถ้าวนก็จุกทันครับไม่เป็นไร ระวังแบบว่าตัวศัตรู warp ด้วยนะ เป็นจังหวะเสี่ยงอยู่แล้วก็ระวังโดนดึง โอเคครับเลี้ยวขวาจุดในสุดก็ได้อยู่ครับ step นี้ได้สอง step โอเคเกือบ แต่รอบสามคงไม่น่าได้นะครับ ต้องเป็นนิดนึง จุดด้านในก่อนนะครับ ดูจังหวะผีดีๆค่อยๆไปแล้วกันเนาะ เสียงมาแล้วครับโอเคไปจุดเริ่มต้น ไปข้างในไหม โอเคครับได้ครับได้ตรงนี้จุดได้เลย ค่อยจุดนะครับ มุมแปลกๆเป็นมุมเสี่ยงนะต้องแบบว่าใช้เซนส์ดีๆเลยครับตรงนี้ เคลียร์เคลียร์ ครบครบครบ เรามาก่อนละกันเนาะ นี่แปลกๆเนาะ เอาหนินพูดถึงก็มาเลย ตีคอเลยครับรอบสุดท้าย step เดิมเลยครับ อันสุดท้ายผมแนะนำให้ไปจุดอันในสุดเลยครับได้จบเกมพอดี เพราะว่ามันมันเสี่ยงมากแล้วครับ นี่ครับมันเร็วมาก แต่ว่าตอนล็อกคือความเร็วเท่าเดิมนะครับ แค่ตอนจังหวะแบบว่าที่ยังไม่ล็อกมันจะเคลื่อนที่เร็วมาก ไปขวาโอเคครับ สองแล้ว จุดเริ่มต้น ส่วนได้ครับจังหวะนี้ ส่วนไปเลยครับ ซูม จุดไม่ทันครับไม่ทัน หลบครับหลบ มาจุดมุมนี้ก่อนก็ได้ครับอันนี้ก็ยากอยู่ มันเป็นแบบว่ามุมเสี่ยงอยู่ น่าจะไปข้างใน ปุ๊บโอเคเกือบเกือบเกือบ warp ครับ warp warp รอรอนะครับรอ น่าจะไปฝั่งนู้น แบบ safe ๆแล้วกันเนาะ เลี้ยว ได้ครับ step นี้ก็ได้นะวัดดวงไปเลย ทันอยู่แล้วครับ เอ้าเหลือไหนนี่ นึกว่าครบแล้ว โอเคครับเรียบร้อย จบครับ ก็จะเป็นการจบภารกิจในช่วงที่สองของด่านนี้เลยนะครับมาถึงส่วนต่อมาเลยนะครับ อันนี้แนะนำให้คุณผู้ชมเบาเสียงก่อนนะครับ ภารกิจด่านนี้ให้ตามหากะโหลกสี่อันนะครับ ก็คือหยิบจากตัวศัตรูที่เฝ้าตามมุมนะครับแล้วไปวางบนแท่นได้เลยนะ เริ่มกันเลยนะครับ มีมุมแรกนะครับ แต่ละมุมนี้อาจจะต้องหามุมยืนดีๆนะครับ คอยสังเกตการ มาแล้วครับเร็วมาก ล่อมาครับล่อมาบนนี้ แล้วทำการหยิบได้เลยครับระวังโดนดึง ปึ๊บโอเคครับ ต่อมาอันที่สองนะครับ ทางซ้ายด้านใน นี้สังเกตการก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบเข้าเดี๋ยวมุมจะเอ๋นะ มุมนี้ละกัน อันนี้แบบมุมเนี้ยผมคิดว่ายากสุดแล้วครับ โฟกัสตรงนี้ละกัน เพราะมุมอื่นเลี้ยวมาก็น่าจะทันอยู่ นี่ครับพูดถึงก็มาเลย ล่อมาล่อมา หยิบเลยครับรึบสวย โอเค แล้วก็ทำการวางได้เลย นี่ครับ เพื่อแบบว่าเพื่อความสบายใจ แล้วก็ซ้ายในนะครับ เอ้ย ขวาใน ต้องหามุมยืนก่อนฟึบโอเค รอดละ โฟกัสตรงนี้เลยครับ อันนี้มุมนี้น่าจะหลบง่ายครับ เพราะว่าทางมาดูโล่งๆอยู่ตรงกลางได้เลยครับ ตรงนี้ มาแล้วครับ ทางตรงเลย โอเค ลากมาเลยครับ มุมเดิม ตรงนี้เลยครับรึบอุ้ยกลัวโดนดึง หยิบจากด้านหลังครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับ ขวานอก ครับ มุมนี้ปลอดภัยสุดนะครับ ตอนนั้นไปทางตัน นี่ไงมาแล้ว โอเค ลากมาครับ
Nope.
อาจจะต้องใช้ความกล้านิดนึงนะครับ จะต้องไปหยิบของแบบว่าหยิบจากข้างหลังเลยนะครับ มาอีกรอบหนึ่ง รอบนี้จะกล้าๆเสี่ยงนิดนึงรูปมุมนี้โอเค เอ้ย เฮ้ย เกือบมันวนเมื่อกี้ เนี่ยครับ จังหวะเมื่อกี้ครับอันตรายมาก เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นการจบภารกิจในด่านนี้นะครับ เกือบไปเมื่อกี้ ให้จุดเทียนตามสีวางดาบคาตาน่าแล้วก็เก็บไอเทมคำสาปครบทับสิบสองชิ้นนะครับ มาดูจังหวะดีๆก่อน อันนี้ค่อนข้างที่จะโกงมุมจ่าเอ๋มากเลยครับด่านนี้ แล้วก็ตัวละครนี้เคลื่อนที่เร็วอยู่ด้วย เราวาร์ปแล้วกันครับ ดูเลยครับจังหวะนี้ ไปซ้ายครับ ถ้ามาขวาก็จะซูมแล้วล่ะ ค่อยๆไปละกัน จุดเริ่มต้นแวบๆเดี๋ยวตรงกลางก่อนดีกว่า ขาวเหลืองเขียวชมพูนะครับ จะสุ่มตามแมปนะครับ มาแล้วมาแล้วห้ามห้ามโดนซูมไหม มันจะลำบากครับถ้าโดนซูม ได้อยู่ เรามาจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมเดี๋ยวติดติดแล้วครับติดรอวาร์ป ไปขวา
Hi.
ติดมา ติดขอบไว้ จุกโอเค ขาวเหลืองเขียวชมพู ดาบนะครับ เวอร์ไม่ อุ้ยแนะนำให้ชิดขอบไปเลยครับ ปึ๊บ ดูสิรอบนี้มาฝั่งไหน โอเคฝั่งขวา วกมาซ้าย มันจะวาร์ป เอาสักอันหนึ่ง ก็ฝั่งขวาจะมีสีขาวนะครับ อุ้ยสามารถฟังเสียงผีได้นะครับ แต่เสียงมันจะเบานิดนึงโอ้โหนี่วิ่งผ่านไม่ได้ครับดาบยังไม่ได้สักอันเอ้ยดาบได้มาแล้วอันหนึ่ง ไปซ้ายโอเค หน้าสอง ขาวเหลืองเขียวชมพู จุก ชิดขอบไว้ สวย อืม ถ้าเล่นแบบคนเดียวนี่ค่อนข้างจะยากเลยครับเพราะว่าไม่มีคนล่อให้นะครับเกียร์ขวานี่แหละ แนะนำให้ชิดขอบไว้เลยครับ จะมีแบบว่าพื้นที่ในการจุกมากยิ่งขึ้น ห้ามชนเลยทั้งสิ้นนะครับจบเลย คือสเต็ปค่อนข้างที่จะพอดี ก็จะเหลือด้านในนะครับสองอัน เดี๋ยวกว่าจะไปทางซ้าย เรียบร้อย หนึ่งภารกิจเหลือไอเทมคำสาปแล้วก็วางดาบ จุกเลยก็ได้จังหวะนี้ผมจะไปหยิบดาบก่อนสองอัน หยิบมาเลยครับรึบ ก็ส่วนไปเลยทันอยู่ รอไปทางขวาแล้วกัน เสียงทางนั้นเลยแหละ ไม่วนนะ ปึ๊บ นี่เก็บอันสุดท้ายครับ ไม่มุมจะเอ๋นะ เก็บ เดี๋ยววางดาบผมรอให้มันซูมดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่า วิ่งไปเดี๋ยวเจอมุมจะเอ๋ไม่ไหวมาทางไหนอะโอเค ขวาครับดาบรอเลย ชิดขอบไว้ มันจะได้แบบว่าดูรู้สึกปลอดภัย วางเดี๋ยวมันมา เคลียร์สอง โอเคครับจบเลย ลากมา รับภารกิจแล้วจบซะ โอ้มออกประตูเลยครับ เรียบร้อย อันนี้แบบว่าเล่นแบบลัดๆนิดนึงเนาะมาครับด่านนี้ก็เจอตัวเดิมครับให้หยิบดาบตรงออร่าสีแดงครับแล้วก็ถือเราให้ตัวละครเข้ามาชนดาบครับห้ารอบครับผม ดูกันเลยดีกว่า อยู่ฝั่งซ้ายเนาะ ตรงไฟหลบได้นะครับพยายามต้องแบบว่าหลบแน่นๆเนาะ นะครับชิดขอบไว้เลย กลัวโดนเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมลองมาแล้วมันไม่น่าโดนนะครับ ก็ถือดาบรอครับให้มันเข้ามา โอเค เสียงกรี๊ดดังมาก หยิบมาครับจังหวะแบบนี้ได้เลย หลบมุมปึ๊บถือรอ ชนเอ้ย ผมเล่นก็กลัวๆนะแบบว่าโดนโจมตี ถือดาบ มา มุมซ้ายนะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ทัน ค่อนข้างต้องค่อนข้างที่จะพอดีนะครับอุ้ยกลัวโดนเหมือนกันเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ สวย มาเข้ามา เอื้อ อันกลางเดี๋ยวอันกลาง อันนี้สามารถพีชีพได้เลยนะครับ ไม่เสี่ยงดีกว่า <laughs> เดี๋ยวรอก่อนรอรอจังหวะ จังหวะนี้แหละครับ เอ้ยเดี๋ยวโดนดึงไม่ มา จบ อืม เรียบร้อยเดี๋ยวก็จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะมีแอนิเมชันเพิ่มขึ้นมานะ ต้องล่อมาก่อนละกันอันดับแรกเนาะ จะได้กะจังหวะถูกผมจะไปขวาก่อนละกันเพราะว่าขวามันจะมีมุมยากเยอะครับ โดดไปเลย เดี๋ยว stamina ไว้ตัวละครวิ่งเร็วกว่านะครับ นะครับแล้วก็พยายามเบี่ยงดูนะครับ มันจะมีเสา นี่อยู่ทางขวานะ อ้าว วิ่งเกินแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวตั้งหลักใหม่ก่อน โดนซูมถ้าโดนซูมให้มาหลบใต้หลังคานี้นะ โดดไปเลยกลับไปดูก่อนนะครับผมวิ่งเกินต้องขออภัยด้วย ทำการติดตั้ง เราไปดูจุดเริ่มต้นก่อน อ๋ออันนี้เสาแรกโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ กลับแป๊บนึงกลับแป๊บนึงเอ้ยทางเข้าอยู่ไหน อู้หลงหลงหลง อู้หลงไม่ เอากลับมาจุดเริ่มต้นเฉยโอ้ยตกใจแชทสตรีม รอไปซ้ายแล้วกันรอไปซ้ายก่อน โอเค โอเคอันนี้ก็ถูกแล้วล่ะครับอันแรก ต้นแรกนะครับ อ๋อต้นสองโอเค วนตั้งนาน ความจริงถ้าต้นสามสามารถจุกกลับได้เลยนะครับเพราะว่าฝั่งนี้มันมีแค่สามต้น มีสามต้นเท่านั้นฝั่งนี้ ระยะการมองเห็นมันไกลมาก เวลาครบเสาเนี้ยสามารถกลับได้เลยครับที่เดิมไปจุดเริ่มต้นแล้วไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมตรงไปมันจะแบบว่า แบบมันมีที่หลบยากครับที่หลบหายาก ก็ค่อยๆชิดขอบกลับไปละกัน จุดเริ่มต้นก่อนนะ เอานี่ไงหืม เกือบ นะผมต้องไปจุดตรงกลางแน่เลย โอเคตั้งหลัก ผมจะเคลียร์กลางก่อนแล้วกันแล้วไปซ้ายแล้วออกเลยดีกว่า โอเคไปซ้าย วิ่งครับวิ่งไปกลางเลย เบี่ยงขวานิดๆครับจะมีที่หลบ อ๋อโอเคผมจุดอันนั้นไปแล้วที่มันไกลๆครับปกติตรงกลางผมจะจุดหนึ่งสองแล้วก็ข้างในนิดนึง เป็นเสาที่กดยากที่สุดครับเพราะว่าที่หลบแบบ ต้องจำทางเอา ไปขวาจุดฝั่งนี้ได้อยู่ อยู่ซ้ายๆโอ้โดนซูมไหม เสานี้ต้องหาที่หลบก่อน เดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้ว เปลี่ยนใจละกันไปขวาละกัน <laughs> ชิดซ้ายก่อนละกันไหนๆก็ลงมาตรงนี้แล้ว โดนซูม ส่งทิศเลยครับมาผิดฝั่ง โอเคทางออก ชิดซ้ายไปเลยโอ้ยโดนซูมอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดินดีๆ เฮ้ยมันเห็น ไม่ได้แล้วต้องวิ่งแล้วไม่ได้แล้วต้องวิ่งแล้ว อ๋อโอเค หลบโอเคโฟกัสเลยฝั่งนี้ทางออกทางออกฝั่งนี้ เรามาก่อน โอเคฝั่งนี้ทางออก ปึ๊บชิดซ้ายใหม่ แอบจุดแอบจุด ต้องเนียนๆนะครับเดี๋ยวศัตรูเห็น หก กลับซ้ายเลยละกัน ค่อยๆเดินก็ได้ครับฝั่งนี้ดูง่ายครับผมเสามันจะติดติดกัน โดนซูม ไม่ ไปเร็ว เวอร์ เข้าเร็ว ฝั่งซ้ายเลยครับที่วิ่งผ่าน stamina ให้พร้อม น่าจะไปจุดข้างในก่อน ต้องแอบแอบจุดดีกว่าแนะนำ ฟึบ เหลืออันสุดท้าย จุดขอบไว้เดี๋ยวกลับไปจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ หลบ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 อืม ขอ standby จุดเริ่มต้นก่อนแล้วกัน ชิดขอบไปได้ครับจุดเริ่มต้น แต่มันจะเป็นมุมช่วงแรกเลยครับที่ผมไปแล้วตัวละครนี้ซูมก่อนในเวอร์ชันนี้ครับถ้าคุณผู้ชมติดตั้งเสาครบครับตัวละครตัวนี้จะหายไปเลยนะครับ สามารถวิ่งออกได้แบบว่าตามใจชอบเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวพลาด ทบทวน step นะครับตรงแล้วเบี่ยงขวานิดนึง จะมีบ้านใต้หลังคาให้หลบครับ เดี๋ยวดูฝั่งของตัวละครด้วยไปทางไหน อู้สวยเลยวิ่งสวนไปเลยครับ ตรงครับแล้วพยายามเบี่ยงซ้ายครับ นี่ครับเรียบร้อยโอเค yes โอ้ นี่ครับตามทางไปเลยนะครับเบี่ยงเบี่ยงไปตอนนี้ไม่มีศัตรูแล้วครับไม่ต้องกลัว เดินตามทางได้เลยครับ นี่เป็นทางออกครับผมสำเร็จแล้วเย้ <laughs> นานมากครับด่านนี้ เป็นนายแม่ครับก็จะเป็นเรื่องราวของตัวละครที่ชื่อว่าไซโตะนะครับ เป็นตัวละครตัวนี้เลย เขาก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับว่าสิ่งที่เขาเจอมานะครับในความคิดผม จบแล้วครับ End of Nightmare สาม ครับผมในด่านนี้ครับอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับเพราะว่าภารกิจให้ทำเยอะมากเลย แต่ภารกิจในแต่ละด่านในส่วนตัวผมคิดว่ามันก็เพลินดีเหมือนกันนะครับแต่จะต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความเสี่ยงบ้างนะครับในด่านนี้ก็สนุกดีครับใน chapter นี้โอเคครับงั้นกลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับตะเกียงใน chapter สามครับลักษณะก็เป็นรูปทรงหน้ากากเลยนะครับผมให้แสงรอบๆตัวเป็นสีฟ้านะครับถือว่าเป็นอีกตะเกียงหนึ่งนะครับที่มีความเท่นะครับผม ไว้รอดูกันต่อใน อี พี ต่อไปของเกม thanatophobia กันนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ